สวัสดีค่ะ คลิปนี้ปุ๊กก็จะชวนเพื่อนๆมาลองทำกระเพราหมูสับกันนะคะ แต่ว่าเราจะลองทำกันในหม้อหุงข้าวค่ะ วัตถุดิบที่ใช้นะคะก็จะมีหมูสับ ใบกระเพรา กระเทียม พริก ส่วนส่วนผสมมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกเลยเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปในหม้อหุงข้าวนะคะ ก่อนที่จะปิดฝาเสียบปลั๊กแล้วก็กดหุงค่ะ ตอนช่วงนี้ก็คือเพื่อรอให้น้ำมันเดือดนะคะ ใช้เป็นหม้อหุงข้าวธรรมดาได้เลยค่ะ หลังจากที่ปิดฝาแล้วก็รอประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่พริกกระเทียมลงไปค่ะ ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่พริกเยอะหน่อยนะคะ วันนี้จะทำสูตรเผ็ดๆหน่อยนะคะ ใส่ไปแล้วก็ผัดๆนิดหน่อยค่ะ เพื่อนๆมีใครเคยลองทำในหม้อหุงข้าวบ้างก็เม้นมาคุยกันได้นะคะ จากนั้นปิดฝาไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะคะ ปิดฝาไว้ประมาณเกือบๆหนึ่งนาทีค่ะ แล้วก็ค่อยเอาหมูลงนะคะ เราก็จะเอาหมูลงไปนะคะ พยายามบี้ๆให้หมูมันแบนๆแนบไปกับหม้อนิดนึงนะคะ ครบห้านาทีแล้วก็เปิดฝาแล้วก็กลับด้านหมูนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ซีอิ๊วขาวใส่ประมาณสามในสี่ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาประมาณหนึ่งในสามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ สูตรนี้จะใส่พริกไทยดำป่นไปด้วยประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วดำประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนคลุกก็บี้ๆไปด้วยนะคะ ก็ผัดต่ออีกแป๊บหนึ่งนะคะ กะเพราหมูสับหม้อหุงข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานค่ะ และถ้าจะให้ฟินไปอีกค่ะ กระเพราหมูสับในหม้อหุงข้าวก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ปุ๊กก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ